ดูแลการกิน ของยิ้มนะครับ หลังจากที่ว่า มาอยู่กับ ผมเนี่ยมือไม่ อยากเลี้ยงวัวชน อยากเลี้ยงวัว อยากเลี้ยงโคกีฬา ก็ เนี่ย ตอนนี้ก็ สามารถก็ จับ จีตองอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย ไอ้ปลาเล็ก ไอ้เปีย ไอ้จอมกรอม มีเวลาก็ อย่าลืมการการเล่นว่า ทำให้ใกล้ชิดกัน เราต้อง ดูแล ต้องจับตองอยู่ มีมีเวลาก็ ต้องเข้ามาต้องมาพูดคุยกัน ไอ้เปีย เนี่ย ตอนนี้ได้ล้อม ได้ทำการล้อม ก็ว่าไว้ปล่อย อันนี้ก็เศษหญ้า ขี้วัวมักทำการมักกัน ทำคุยมัก ลุงแมววัว ลุงล้อม ยัง ฮะ อ๋อ อ่าเดินไป นี่ครับกอก ไปรบแต่รบฝน กลางคืน ไฟอะไรก็ไม่ก็ก็ได้ครับ มีกล้องไอ้เปียกับกล้องไอ้ ปานเล็ก เอาเลย ไอ้นู้นว่ากล้อง ปีเบาอีกตัวนึง ไอ้หลันดา โอ้แมววัวปล่อย กลางคืนครับเป็นอิสระ กินป่าได้ก็ได้ครับครับผม ครับ เห็นหญ้า หมอกองก็จริงๆก็หญ้าก็ ควรตัดวันต่อวันนะแต่ไม่นั้นก็ วันเว้นวันก็ได้ครับผม กินมือเดียวหรือว่าต่างวันก็ได้ครับแล้วแต่ขยัน แต่ว่าก็ผมวันหยุด ก็ตัดเพราะว่า ตัดหญ้าในป่ายางกัน หนูก้องแม่วัวก้อง น้องเบา ของล้าน ลอม ปล่อยสละ ยังลูกวัวอีกตัวนึง ไอ้ ไอ้ตัวยัด นี่แม่แม่มันอยู่นี่ครับ เนี่ย กินนะครับผมตามมาเยี่ยม วันหยุดได้ครับผม ทำไรมั่งมือไม่อยากเลี้ยงโกกีฬากับผม มีโอกาสกับปบกันไม่แล้วนะ เมื่อปีกล่าวแล้วเดี๋ยวต้องไป การติดตาม เยี่ยมกอก โคผลิตกองนายทุตินพรหมเจ๊กกับเรา ก็ติดตามกันนะครับผมวันนี้กับผมก็กราบลาไปก่อนแล้ววันนี้ครับ สวัสดีครับผม